ผู้ที่อยู่ในสภาวะจักรี จึงถูกคัดเลือกมาอยู่ในประเทศอัน
สมควรแล้วเจ้าค่ะ
สมควร เห็นไหมเพราะฉะนั้นประเทศที่สมควรก็สุวรรณภูมิ ในสุวรรณเพราะนั้นในสุวรรณภูมิก็ มี ชน พื้นเมืองที่ มีสิทธิ์ก่อนอันดับหนึ่งก็ประเทศไทย มาเจริญที่นี่ณปัจจุบัน นะครับ จริงๆก็แผ่ไปสารไปทั่วเอเชียเนาะ ก็เป็น ไม่ทั้งหมด แต่ว่าอันดับหนึ่งก็ต้องมาที่เมืองไทยแต่เมืองไทยก็ตามกาลเวลา จาก ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือภิกษุภิกษุณี แต่ว่าภิกษุภิกษุณี เสมอกัน เพียงแต่ว่าแยกองค์ประกอบ ในร่างเดิมคือผู้หญิงผู้ชาย เห็นไหมในสรีระเดิมผู้หญิงผู้ชาย เป็นชายเป็นหญิงแต่ก็ได้รับคำว่าภิกษุเหมือนกัน หมายถึงแต่ศีลต่าง เพราะว่าปฏิบัติเหมือนกันศีลต่างกันความเข้มในการปฏิบัติ พอมายุคนี้ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็น ผู้ที่หาเช้ากินค่ำ เห็นไหมก็จะครบพุทธบริษัทสี่เพราะนั้นพุทธบริษัทสองก็ หมดแล้วไม่มีแล้ว นี่ก็เป็นยุคของพุทธ บริษัทสองเป็นการแปลว่าเป็น อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
เพราะนั้นจึงต้องอยู่ในประเทศนั้นสมควรแล้วก็ ข้อที่สองคืออะไรครับจากสี่
คบสัตบุรุษ เกิดในประเทศที่สมควรต้องปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อนิพพานเจ้าค่ะ
เพราะนั้นการคบพระสัตบุรุษ จึงสำคัญมาก แต่หลายๆท่านก็ไม่รู้จักพระสัตบุรุษแล้วก็ไม่รู้พระสัตบุรุษเป็นใครมาจากไหนหน้าตาเป็นยังไง แม้ ในคำว่าพระสัตบุรุษแล้วสมัยภิกษุภิกษุณี ก็ เป็นพระ หรือเป็นฆราวาสก็ได้ เป็นฆราวาสก็ได้เพราะอยู่เจเนอเรชันที่สอง คือองค์สัทธาธิมุตองค์กายตะกีองค์ที่ติปัตตะ มาก็มีสามพระองค์ ที่เป็นเจนสอง เจนสามก็จึงเป็น ผู้ที่บรรลุองค์วิชาปริญญาสูง ในที่ธรรม นะครับก็จะเป็น ผู้ที่เรียกว่า อะไรครับ
เจนที่สอง <coughs> เจนที่สองหรือเจ้าค่ะ
ผู้เป็น เจนที่สามเป็นครูแล้ว
สหพรหมจารีผู้มีฐานะแห่งครูเจ้าค่ะ
สาธุสาของอาจารย์ในผู้มีปฏิบัติเก่งมาก เพราะฉะนั้นเจนสามเนี่ยจึงเป็นแบบนี้ครับเจนที่สามตามระบบขององค์ พอเจนสี่ถึงจะเป็นพระสัตบุรุษเต็มพระสูตรเต็มตรง ตรง ใช่ไหมก็คือพระสัตบุรุษองค์ที่สี่จึงเป็น ความกตัญญู กตเวที กตัญญูกตเวทีใช่ไหมเจนสุดท้ายคือเจนที่ห้า หมายเจนสี่ก็เป็นพระสัตบุรุษถ้าเอาตามรัตนะห้าที่หาได้ยาก ในโลก ในจักรสี่ เมื่อเปรียบเทียบกันเมื่อเข้ามา ละคนกัน
เจ้าค่ะ
นะครับความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นสภาวะของการเดินมรรคของพระโสดาบันพระอรหันต์ แม้ต้องเป็นผู้มี ที่ก็มาเดินมรรคเนี่ย ก็อำนวยพรตั้งแต่พระโสดาบันเพราะฉะนั้นทุกท่านจึงต้องเกิดจากการเปิดประตูให้ธรรมแล้วเดินทางเข้าสู่ธรรม โสดาปัตติผลก่อน
สาธุเจ้าค่ะ
ความเป็นพระอริยะ ครับแต่การเปิดประตูอมฤตธรรมก็ถือว่าเป็นบาทฐานที่ทำให้ไม่ต้องกำเนิดนรกได้สามเป็นศีรษะ นะย่นระยะทาง และถามว่า ท่านเหล่านี้ไม่มีราคะโทสะโมหะแล้วมี แต่เบาบางเป็นผู้ที่ไม่มีโทษ ไม่ต้องรับโทษไม่ต้องรับกรรมไม่ต้อง กระทำกรรมชั่วที่จะลงนรกเดรัจฉานไปแล้วเนื่องจากมีอะไรความศรัทธา เชื่อมั่นไม่หวั่นไหวนั่นคืออะไรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่คือเชื่อพระองค์แล้ว ว่าพระองค์เนี่ย เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง
พระองค์เองสาธุเจ้าค่ะ
เห็นไหม นี่ก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถ้าใครไม่มีความคิดอย่างนี้ไม่น้อมใจเชื่อแบบนี้โอ้ยไม่จริงหรอกมันรู้ไม่จริง ปฏิบัติไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่สำเร็จ เพราะไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อตรงนี้ เห็นไหมเพราะนั้นจะไปเปิดประตูแล้วไม่ทำก็เปิดไม่ได้ เห็นไหมเปิดไปก็ไม่บรรลุผล แม้จะบอกว่าน้อมใจน้อมใจ นะ แต่ปาก พูดว่าน้อมใจน้อมใจแต่ข้างในเขาไม่ทำตาม ก็ไม่ได้ก็จะมีเหตุที่ไม่สามารถ ที่จะเปิดประตูไม่ทำในการตีกันนะเห็นไหมเพราะนั้นการเปิดประตูไม่ทำ ก็คือการที่เทวดายอมรับ เทพมารพรหม เทวโลกมารโลกพรหมโลกโลกนาคยาอสูรกดดันกงกัน นะ สมัยนี้ก็ไม่ต้องมีกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรฤาษี ใช่ไหมแต่สภาวะของ วิญญาณมีอยู่ แต่ตัวตน ไม่สามารถสัมผัสได้ในปัจจุบันเพราะเป็นฆราวาสเราเป็นผู้หาเช้ากินค่ำนะอุบาสกอุบาสิกา แต่ในพระสูตรในสมัย การมีไง เห็นไหมเขาต้องยอมรับ จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามแต่สภาวะต้องยอมรับเพราะสมัยนั้น ยังมีฤทธิ์อยู่ แต่สุดท้ายพระองค์ก็ห้ามเรื่องฤทธิ์เพราะรู้ว่า ถ้ายังยึดติดฤทธิ์ จะมีปัญหามากเนื่องจากคนสมัยก่อนมีฤทธิ์เขาไม่ได้เอาฤทธิ์ไปข่ม
สาธุ
ไม่ได้ไปทำลายล้าง
สาธุ
ไม่ได้เอาฤทธิ์ที่เหาะเหินเดินอากาศเสกของกินอะไรไม่ทำผิดศีล แต่สมัยนี้ศีลวิบัติ ศีลผิดพระองค์รู้แล้ว องค์ทราบด้วยพระญาณ องค์จึงห้าม ตั้งแต่สมัยผมยังมีพระชนชีพอยู่ฤทธิ์จึงห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นใครจะมาบอกว่ามีฤทธิ์เหาะได้มีหูทิพย์ตาทิพย์มีจมูกทิพย์จับดินได้ที่โม ถ้าอยู่ในพระศาสนาพระองค์นะ ไม่ได้ แต่ถ้านอกศาสนาก็เชิญตามสบายอ้างไปเลยพูดไปเลย จะได้ไม่ได้ก็ไปดูเอาเอง ครับ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมาพิสูจน์ทราบด้วยตัวท่านเอง ต้องมาพูดเดินฟัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงตามที่พระองค์ทรงบรรลุธรรม เรื่องของคุณธรรมของพระโสดาบันพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ก็อย่าหวัง เพราะนั้นจะมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่มีทาง
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่มีสมควร เกิดปฏิภาณแต่ที่ไม่มีทาง หมดสิทธิ์
เจ้าค่ะ
นะเกิดในประเทศอ่ะใช่เกิดในประเทศเนี่ยสมควรเนี่ยก็ใช่แล้ว เพราะพระสารีบุตรก็ไม่รู้ใครแต่เมื่อเจอแล้วก็ยังไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้พอได้ยินได้ฟังตามปุ๊บ นี่เลยใช่เลยเหมือนท่านอาจารย์ได้ยินได้ฟัง ใช่เลยพี่
ใช่เลยเจ้าค่ะสาธุเจ้า
ท่าน อาจารย์ตามหา นะท่านอาจารย์รัตก็นี่เปรียบเหมือนกับหอบเสื้อผ้ามาตามมาเลยเพราะรู้ตามพระองค์เห็นไหม แต่ศิษย์พี่ทั้งสองไม่มีการกล่าวแบบนี้หลุดออกหมดเลย
สาธุเจ้าค่ะ
ข้างใน ไหนนะข้างในไม่แสดง เห็นไหมแต่พระสาวกที่ตามมาจากท่านอาจารย์ทั้งสอง ก็น้อมใจเชื่อกัน ก็อยู่ในระบบเข้าสู่ระบบ บรรลุกันตึงตึงตึงแต่ผู้ที่ยังไม่เต็มระบบ ก็บรรลุแต่บรรลุไม่สุดไง นะมีเหตุอันควรออกหรือคาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับ ผู้ที่บรรลุในชั้น วิชาพระอนาคามีแล้วไปต่อไม่ได้ นั่นคือชั้นสุทธาวาสแต่ละชั้น ก็เพราะยังเชื่อมั่น ยังรัก โลกนี้อยู่ แต่ก็เชื่อมั่นพระองค์นะ ศรัทธาพระองค์นะแต่ยังรักโลกนี้เพราะนั้นพระองค์ตรัสประเภทนี้จะเป็นวิชาของพระอนาคามีเพราะมีอุปธิเยอะอยู่ยังมีกามยังมีการเสพความชอบความยินดีความพอใจเขาเรียกว่าตัดไม่หมด
กาม
ตัดอวิชชาไม่หมด ทำลายไม่หมด เพราะยังเหลือความชอบความพอใจความยินดีบนโลกใบนี้ที่ยังมีความหอมความหวานความยินดี ความเรื่องของกามทั้งหมด แม้แต่มีสามประเภทเนี่ยที่ตัดได้หมด แม้ว่าจะไม่บรรลุสูงสุด ที่ ก็คือพระโสดาปัตติผล พระสกทาคามีผลเห็นไหม
สกทาคามีผล
และก็พระอรหัตผล
แล้วก็พระอนาคามีผลเจ้าค่ะ
นะพระอนาคามีผลก็ยังอยู่ในสภาวะที่บรรลุตอนตาย นะแต่ยังชอบโลกนี้อยู่ จึงใช้เวลา มากไหม
มากเจ้าค่ะ
เพื่อกว่าจะเข้าพระนิพพานเนี่ยนะ
เพราะ ยังชอบโลกนี้อยู่สาธุเจ้าค่ะ
ใช้เวลา เยอะเลยนะแต่ของพระสกทาคามีเนี่ยนิดเดียวนะ ก็เชื่อมั่นพระองค์นะศรัทธาเต็ม 100% เพียงแต่บุญที่ท่านสร้างไง ท่านสร้างมาแค่นี้ แต่ศรัทธาเต็มเปี่ยม 100% ดังนั้นเมื่อพูดกันแบบง่ายๆจริงๆบุญเยอะกว่าเพื่อนนะเมื่อทำอะไร ถูกปะ
สาธุใช่เจ้าค่ะในสามองค์ธรรมนี้เจ้าค่ะ
เข้าปุ๊บแป๊บเดียวเข้าพระนิพพานเลยนะ
เจ้าค่ะ
ผ่านขั้นตอน พระโสดาปัตติผลปุ๊บก็ วิชาของพระตถาคตปุ๊บเข้าพระนิพพานแต่พระอนาคามีไม่ใช่นะวิชาพระอนาคามี ยังจะต้องไปตามชั้นต่างๆ
ไปตามชั้นก็เจ้าค่ะ
ถูกไหม อันนี้ก็คือศรัทธาจริงแต่ละโลกไปแล้วถึงจะโอ้ไม่น่าเลย ทำไมตอนนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ทำให้จบนะ เพราะจะต้องอยู่อีกเยอะ แต่ส่วนพระโสดาปัตติผลคือ1 2 3จบแล้ว วิชาพระเอกพิธีวิชากฎอังคลาวิชาตถาคตปรมัต ก็มาเกิดตามระบบแล้วก็เข้าบรรลุพระอรหัตผล เห็นไหมเกิดตามนั้น1ชาติ3ชาติ7ชาติว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็คือมาจากพื้นฐานเดียวกันก็คือวิชาของ โสดาปัตติผลหมด แต่มาแยก เป็นลำดับนี่ก็คือการปฏิบัติธรรมสมบูรณ์แก่ธรรม ใช่ไหม ครบยัง
ครบเจ้าค่ะ
จากสี่ มีอะไรอีก
ครบแล้วเจ้าค่ะพระโสดาปัตติผลพระสกทาคามีผลพระอนาคามีผลพระอรหัตผลพระอรหัตผลก็คือ หลุดแล้วเจ้าค่ะ
จากสี่
อ๋อจากสี่ก็คือมีบุญแต่ปางก่อนเจ้าค่ะ องค์สุดท้ายมีบุญแต่ปางก่อนเจ้าค่ะ
อะไรอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะมาปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีบุญ บุญไม่ถึง ปฏิบัติได้ไหม
ปฏิบัติแล้วก็ออกไปอย่างนี้เจ้าค่ะอาจารย์บุญไม่ถึงบุญไม่พอ
ก็บุญไม่ถึงไง เมื่อบุญไม่ถึงไม่พอ ทำให้ว่าท่านจะต่อบุญยังไง ไม่พอก็ไม่ได้นะ ใช่ไหมต่อบุญยังไงก็ไม่ได้แต่ถ้าศรัทธาเห็นป่ะศรัทธา เชื่อมั่น ศรัทธาเนี่ยสำคัญกว่าบุญไหม
เจ้าค่ะ
ในการบรรลุธรรมของ วิชาพระอรหัตผลนะ
ศรัทธานำ
ศรัทธาจึงสำคัญนะ เพราะนั้นถ้าศรัทธาท่านงอนแง่นคลอนแคลนเมื่อไหร่
จึงสำคัญ
ต่อให้ท่านมีบุญล้นฟ้า ก็ศรัทธาท่านไม่ถึงท่านก็ไป สูงสุดแค่วิชาพระอนาคามี ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ ยังมากก็ทะลุไปวิชาพระ อรหัตมรรค
อรหัตมรรค
ก็ไปไม่สุดอีกไปไม่สุดอีกเห็นนะทั้งที่พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้นะ
ไม่ถึงผลเจ้าค่ะ
แต่เพราะศรัทธา คลอนแคลน จึงไม่ถึงผลของพระอรหัตผล ได้แค่พระอรหัตมรรค
สาธุเจ้า
ใช่ไหม ก็ต้องกลับมาใหม่ใช่ไหม มันต้องมาเริ่มต้นหนึ่งใหม่เดินทางต่ออีก
สาธุเจ้าค่ะ
เข้าใจไหมท่านอาจารย์เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เข้าใจ
กันไกลอยู่ไหน ในสภาวะของวิชาของ พระอรหัตมรรคก็น่าสงสารเลย นะ ก็น่าสงสาร ระบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับพระสังฆ์ นะก็บางทีก็ในระบบว่ารักศรัทธาแต่มีความคลอนแคลน
แต่ขอนแขวน
เห็นไหม คลอนแคลนเนี่ย คลอนแคลนนี่แหละเชื่อมั่นเนี่ยเชื่อมั่นไม่สุด คำว่าเชื่อมั่น จะเชื่อมั่นแต่พระองค์องค์เดียวไม่ได้แต่สมัย พระองค์ใช่อยู่เป็นพระองค์สองครูบาอาจารย์ที่ตามมาก็สอนเมื่อพระองค์ถึงพระชนชีพอยู่ แต่สมัยนี้ไม่ใช่ ยึดตามบทพระสูตรแบบ ถูกไหมพระองค์จึงวางระบบไปสักครู่ครับท่านอาจารย์
ค่ะ
แม้เขาจะเหาะได้หายตัวมันเรื่องของเขา ใช่ไหมเพราะว่าพระองค์ก็ตรัสไปแล้วถ้าเราจะข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเรายืนอยู่ฝั่งนี้แล้วนั่นก็ฝั่ง เราจะต้องพายเรือไป หรือถ่อพายอะไรไปไม่ใช่เรียกให้ คนอยู่ฝั่งนู้นมาหาเราได้ มันไม่ใช่ ใช่ไหมหรือจะเอาฝนจะตกจะต้องอ้อนวอน ให้แดดออก จะไปอ้อนวอนให้แดดออก
ไม่ได้
จะต้องไปขอได้ไงก็ไม่ใช่ฐานะไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมผลไม้อยู่บนต้นขอให้หล่นลงมาคนลงมาฉันอยากกินฉันหิวจะหล่นได้ไง ถูกไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
ก็ทุกอย่างต้องมีเหตุปัจจัย ต้องมีเหตุปัจจัยหมดไม่ใช่อยู่ดีท่านจะขอจะอ้อนวอนจะบวงสรวง ถูกไหมล่ะแผ่นดินไหวก็ขอให้แผ่นดินไม่ไหวเจ้าพระคุณขอให้อย่าโดนทหารเลยเกณฑ์ทหารนี้ข้าพเจ้าจะเอาหัวหมูมาถวาย ไปขอใคร และใครจะช่วยได้ถ้าเขาช่วยได้เขาก็ต้องเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว เขาจบหมดแล้วเขาช่วยตัวเขาเองหมด ไอ้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันช่วยตัวเองไม่ได้เหมือนกับอันตั้งศาลพระภูมิเพราะตัวเองก็ไม่มีอยู่ ใครก็ไม่รู้ ต้องเอาน้ำไปให้กินเอาข้าวไปให้กินถวายน้ำมาทุกวี่ทุกวัน แล้วจะไปให้เขาช่วยอะไรก็บ้านเขายังไม่มีอยู่เขายังต้องอาศัยอยู่กับ ตัวท่านเลยหรอ จะไปเชื่อเขาได้ก็เนี่ยคือความงมงาย ความเชื่อใช่ไหม ใครเอาผ้าสามสีไปผูกต้นไม้เนี่ยโอ้โหไหวนะระเบิด นะ เอาผ้าสามสีไปผูกหินก้อนนึงโอ้ใหญ่โตโมโหฬารไปสลักหินเป็นรูป นะให้คนกราบไหว้บูชาได้ตังค์ใช้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นไวรัลบ้างทำเป็นกระแสบ้าง คนก็เข้าไปเต็มไปหมด อันนี้ก็คือ ความงมงายความเชื่อที่เชื่อผิด นะครับพระองค์ก็ไม่ให้เชื่อแบบนั้นพระองค์ให้เชื่อโดยมีเหตุมีผล
สาธุเจ้าค่ะ
นะครับให้เชื่อด้วยเหตุผลได้เหตุปัจจัยเมื่อมีเหตุปัจจัยเมื่อนั้นถึงจะมีผลตามเหตุปัจจัย แล้วก็อย่าไปเชื่อตามที่เขาเล่ามา ไม่ว่าจะผู้นั้น จะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาทำไมเชื่อพ่อแม่ไม่ได้ ก็ถ้าพ่อแม่เป็นโจรแล้วสอนได้ขายยาบ้าเชื่อพ่อแม่ได้อะ
สาธุเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ไปเชื่อครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้ไปฆ่าคนนี้ไปข่มขืนไปเชื่อได้เหรอ ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้เชื่อตามเหตุตามผลตามเหตุปัจจัยที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ นะแล้วก็เชื่อตามอริยสัจ เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องเป็นอริยสัจ ใครจะกล่าวอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดของพระองค์คืออริยสัจ เพราะฉะนั้นในอริยสัจถ้าถูกต้องจะเกิดญาณแน่นอน ญาณเนี่ยเกิด เมื่อเกิดญาณตามอริยสัจก็ต้องมีวิมุตติการบรรลุแน่นอน นะนี่คือธรรม ทุกอย่างเป็นตามลำดับในการปฏิบัติหมดไม่ใช่ ยกกันไปยกกันมาโม่ไปโม่มา ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์บ้างดีกว่าสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ ก็ตามนั้นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ตามที่ท่านอาจารย์กล่าวเลยเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้า สภาวะธรรมที่คือเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันถึงแม้ว่า ท่านจะบรรลุแล้วอยู่กับปัจจุบันแต่นั่นเรายังอยู่กับนิวรณ์ห้าอยู่กับวิตกวิจารอยู่กับองค์ปิติอยู่กับองค์สุขยังอยู่ด้วยกัน สภาวะต่างๆเราเนี้ยเลี่ยงไม่ได้ยังมีกรรมองค์เนี้ยอยู่เจ้าค่ะยังมีกรรมองค์นี้ที่เป็นเผ่าพันธุ์หรือเป็นกำเนิดอยู่ อยู่ตรงไหนก็อยู่ในสภาวะจิต แต่ ท่านวิมุตติท่านอริยะท่านจะรู้วิธีการที่จะกำหนดจิต วิธีการที่จะหลุดพ้นณขณะจิตนั้น คือทำไมจะต้องรู้เพราะเดินมรรคมาถูกต้องแล้วจะต้องรู้เมื่อรู้แล้วจึงหนีพ้นในสภาวะของการเกิด เราอยู่กับการผัสสะ ที่เหมือนข้าพเจ้าอยู่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะเคยอยู่ออฟฟิศกว้างๆแล้วตอนเนี้ยเด็กทุกคนต้องมารวมกันอยู่ในห้องเล็กๆเสียงดังมากเลยเจ้าค่ะแต่ละวันเสียงก็จะดังนั่นคือการผัสสะในตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์อยู่กับเราตลอดเวลาเมื่อเขาอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าผู้ไม่ได้เดินมรรคนั่นคือนิวรณ์ห้ามีอยู่วิตกวิจารมีอยู่ปิติมีอยู่สุขมีอยู่เพราะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเขาครอบคลุม กายนี้จิตนี้ แล้วเขาครอบคลุมหมดแล้ว เขาครอบคลุมโดยอำนาจของกรรมแล้ว คนเหล่านั้นจึงไม่สามารถที่จะออกจากอุปทานขันธ์เหล่านั้นได้ แต่องค์อริยะที่เดินมรรคมาแล้วข้าพเจ้าจึงสามารถอยู่ได้แบบสบายๆเลย ปัจจัยที่จะทำให้เกิดขันธ์ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดอุปทานขันธ์ ก็ไม่เกิดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเขาไม่เกิดปรากฏ ไม่มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดอุปทานขันธ์ความเพลินก็จะน้อยน้อยมากเลยเจ้าค่ะ เพราะผัสสะปุ๊บทางตาผัสสะเขาจะมาจากรูปมาจากตาเขามหาพุทธรูปทั้งสี่เรายังอาศัยเขาอยู่อย่างนี้เจ้าค่ะ เวทนาก็ยังมีอยู่เจ้าค่ะ แต่เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปที่เราผัสสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาที่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสังขารก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเมื่อเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความที่เขาจะเป็นอุปทานขันธ์เขาจึงไม่มีเจ้าค่ะมีก็น้อยจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่มีก็น้อยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอาจารย์แต่ก็อยู่ในหมู่เด็กๆอยู่ในหมู่เพื่อนที่เสียงดังเพราะแต่ละคนก็ โทรศัพท์ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือแล้วไม่มีโทรศัพท์ที่โต๊ะแล้วเสียงก็จะดังอย่างนี้เจ้าค่ะแข่งกันพูดเหมือนตลาดหุ้นเลยเจ้าค่ะนะจ๊ะ เจ้าค่ะ ก็อยู่อย่างนี้เจ้าค่ะแต่ข้าพเจ้าก็ สบายสบายชิวๆเจ้าค่ะนะจ๊ะ
ก็
เจ้าค่ะ
ในเมื่อรู้จัก นะจากสภาวะ ของเหตุ ปัจจัยของขันธ์ห้า เพราะในอุปทานขันธ์หรือ